สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ วันที่ 12 มกราคมสั่งซื้อหัวเว่ย P8 Max จำนวน 15 เครื่อง ราคาเครื่องละ 12,000 บาท จากบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ต้องการสินค้าวันที่ 18 มกราคมปี 58 ค่ะ จากโจทย์นะคะ จะเห็นว่าเราจะต้องทำการบันทึกรายการค้าที่ระบบซื้อค่ะ โดยเราจะจัดทำใบสั่งซื้อนะคะ ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คลิกเข้าไปที่โปรแกรม RU Smartbiz All ค่ะ เลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ด้านบนค่ะ เลือกใบสั่งซื้อ PO ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ สาขาจะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ส่วนเล่มเอกสารจะเป็นเล่มที่ 0001 ใบสั่งซื้อค่ะ เมื่อได้ดังนี้แล้วคลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างค่ะ ในนี้นะคะจะเห็นว่าไม่มีรายการใบสั่งซื้ออะไรอยู่เลยค่ะ ให้กดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้ค่ะ ส่วนวันที่นะคะจะเป็นวันที่ 12/01/58 ค่ะ รหัสผู้ขายกดจุด Enter เลยค่ะ ในที่นี้นะคะคือบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยนะคะ กดเลือกแล้ว Enter เลยค่ะ เราจะไม่ค้นใบขอซื้อนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำใบขอซื้อมาก่อนค่ะ ชนิด VAT ชนิดที่ 1 7% ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะมาที่แก้ไขรายละเอียดอื่น ๆนะคะ คลิกนะคะ แล้วเปลี่ยนจากตัว N นะคะ เป็นตัว Y โดยพิมพ์ที่คีย์บอร์ดค่ะ เราจะมาแก้ไขวันที่ที่จะได้รับของและวันที่ต้องการสินค้านะคะ เป็นวันที่ 18/01/58 ค่ะ แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้ด้วยนะคะ วันที่ต้องการสินค้าค่ะ เป็นวันที่ 18/01/58 เช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกปุ่มโอเคด้านบนเพื่อบันทึกค่ะ ต่อไปนะคะ มาที่แถบรายการสินค้าค่ะ มาที่คอลัมน์ T เลยค่ะ ของเรานะคะเป็นชนิดสินค้าสำเร็จรูปรหัสคือ 1 ค่ะ ถ้าใครจำได้นะคะ พิมพ์เลข 1 เลยค่ะ ถ้าจำไม่ได้กดจุด enter ค่ะ ต่อไปนะคะ รหัสสินค้ากดจุด enter ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราซื้อหัวเว่ย P8 Max ค่ะ กดเลือกแล้ว enter เลยค่ะ ระบบนะคะจะทำการดึงราคาหน่วยซื้อที่เราเคยบันทึกไว้นะคะ คือราคา 12,000 บาทค่ะ ซึ่งตามโจทย์ของเรานะคะ ก็ซื้อราคานี้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแก้ไขราคาค่ะ มาที่คอลัมน์จำนวนนะคะ เราซื้อทั้งหมด 15 เครื่องค่ะ พิมพ์ 15 เลยค่ะ เรา enter ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับค่ะจำนวน 15 เครื่อง 1 เครื่องเท่ากับ 1 เครื่องถูกต้องแล้วนะคะ คลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างเลยค่ะ ระบบจะทำการรวมยอดมูลค่าสินค้านะคะ คือจำนวน 15 เครื่องคูณหน่วยซื้อนะคะ 12,000 บาทนะคะ ดังนั้นมูลค่าสินค้าจะเท่ากับ 180,000 บาทค่ะ มูลค่า VAT นะคะ เท่ากับ 12,600 บาท ดังนั้นยอดสุทธินะคะ จะเท่ากับ 192,600 บาทค่ะ เมื่อได้ดังนี้แล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม F10 ด้านบนเพื่อบันทึกค่ะ เอกสารนี้นะคะเราจะต้องพิมพ์ค่ะ กด yes ค่ะ กด print เพื่อดูที่จอภาพค่ะ นี่คือรายละเอียดใบสั่งซื้อนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนข้อมูลของบริษัทเรา ตรงนี้จะเป็นส่วนข้อมูลของซัพพลายเออร์นะคะ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นข้อมูลสินค้าที่เราสั่งค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นมูลค่าสินค้านะคะ ค่ะ ดูเสร็จแล้วกด Escape ค่ะ ระบบจะทำการขึ้นใบสั่งซื้อนะคะ ใบใหม่เพื่อให้เราบันทึกใบสั่งซื้อใบต่อไปค่ะ เราไม่บันทึกแล้วนะคะ กด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่ามีรายการเพิ่มมาแล้วนะคะ 1 รายการ คือรายการที่เราบันทึกเมื่อตะกี้นี้นะคะ ค่ะ บันทึกเสร็จแล้วกด Escape เพื่อออกเลยค่ะ กด Cancel ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นการบันทึกที่ระบบซื้อนะคะ โดยจัดทำใบสั่งซื้อค่ะ รายการนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ